เดินทางมาจังหวัดเพชรบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเรามาที่วิเชียรบุรีมาที่ภูน้ำหยดมาพบกับน้องเล็กคนเดิมที่เคยปลูกมันสำปะหลังได้10กก่านเกือบ20ตนันต่อไร่ชื่ออารมณ์สุวรรณรีนะคะอยู่ตำบลภูน้ำหยดอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะน้องเล็กตอนนั้นเรามาสัมภาษณ์กันเราคุยกันเรื่องมันสำปะหลังตอนนั้นมันสำปะหลังที่น้องเล็กใช้ 4T ไปเนี่ย ผลผลิตเพิ่มขึ้นจากเดิมที่ไม่ใช้จากเท่าไรเป็นเท่าไรนะครับบอกผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับจากเคยได้8ตันเพิ่มมาเป็น15ตันต่อไรค่ค่ะก็กลายเป็นฮือฮามาแล้วรอบหนึ่งนะครับในช่วงปีที่แล้วนะครับปีนี้เพิ่งตัดอ้อยเนี่ยฮะโรงงานอ้อยกําลังเปิดฮือฮาอีกครั้งหนึ่งครับก็คืออ้อยขอนองเล็กพันอะไรนะพันขอนแก่นคะ่ะพันขอนแก่นนะครับน้องเล็กลองเล่าให้ผู้ชมทางบ้านฟังนะครับว่าปลูกอ้อยขอนงเล็กเนี่ยขอนแก่นเนี่ยใช้วิธีการปลูกแบบไหนครับก็คือปลูกเราปลูกระบบน้ําหยดนะคะคื พอปลูกเสร็จปุ๊บเราก็คุมยาเสร็จอะไรเสร็จเราก็ฉีดโฟทีค่ะ,ะคฉีดโฟทีหนึ่งช้อนต่อน้ํา20ลิตรที่ไร่ฉีดนี่คือเอาถังใหญ่ฉีดคือ10ช้อนต่อน้ํา200ลิตรเอารถวิ่งเข้าไปในร่องนี่ค่ะนี่ฮะร่องจะใหญ่ขึ้นนิดหนึ่งนะครับแล้วก็รถฉีดเข้าไปฉีดได้พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ครับสี่ไร่ค่ะสี่ไร่นะครับโดยโดยเฉลี่ยนี่ฉีดกี่วันครั้ง เจ็ดวันถึงสิบวันค่ะโอเคหลักง่ายๆเลยครับก็คือเจ็ดถึงสิบวันว่างวันไหนก็ได้นะครับระหว่างวันจันทร์พุธศุกร์ก็คือเฉลี่ยเจ็ดถึงสิบวันต่อครั้งฉีดไปกี่เดือนครับถึงหยุดฉีดฉีดห้าครั้งก็ประมาณห้าค,ครั้งค่ะห้าครั้งแล้วทำไมถึงเลิกฉีดครับก็อ้อยสูงแล้วรดเข้าไม่ได้อ๋อสี่ไล่เนี้ยก่อนที่จะรู้จักปดพันโฟทีมาใช้เนี่ย เคยทำผลผลิตสูงสุดให้น้องเล็กเนี่ยค่าเฉลี่ยก็ได้เคยได้สักกี่กี่ตันต่อไร่ครับจะได้ไร่ละ10ตันหรือ10ตันนิดๆไม่เกิน15ไม่เกินไม่ถึงแต่หลังจากขีด4ฟทไปแล้วผลผลิตค่าเฉลี่ยต่อไร่ได้เท่าไหร่ครับได้24ตันค่ะแล้วก็ c ีอก็อยู่ที่14.93%เปอร์เซนค่าสวยเลยนะ <laughs> เลขสวยด้วยนะครับ <laughs> เห็นไหมครับ สี่ไร่เนี่ยเฉียดร้อยตันนะได้เก้าสิบเก้ากว่าตันเนาะเก้าสิบเก้าจุดศูนย์แปดตันตัวเองก็ไม่เชื่อเหมือนกันถามไฟไร่ไฟไร่ส่งมาให้เราก็ก็ดีใจก็คือก็เรียกพี่เขามาดูว่าเนี่ยเนได้จริง,รงไม่คิดว่ามันจะได้อะไรอย่างงี้วันนี้พิพัน4์โฟทีนะครับนวัตรกรรมใหม่จากอิสราเอลซึ่งเป็นสูตรอีออนลิกซิตหนึ่งเดียวของไทยของบริษัทเนี่ยสามารถเพิ่มผลผลิตไรอ้อยได้สูงสุดถึงเกือบ25ตันต่อไร่เนี่ย พี่น้องเกษตรกรครับไม่ว่าคุณจะปลูกขึ้นเลยอยู่เนี่ยนำโฟทีไปฉีดนะครับลดปุ๋ยลดยาลดสารเคมีน้องเล็กเองก็ยืนยันนะครับว่าจากที่เคยใช้ปุ๋ยเมื่อก่อนใช้ไร่ละกี่ลูกนะครับแต่ก่อนใช้ไร่ละสองลูกจะจะลองจะลองพื้นด้วยทํารุ่นด้วยแล้วก็หวานด้วยคือแบ่งออกเป็นสามส่วนสองลูกอะ่ะก็สองลูกต่อไร่ต่อไร่แล้วพอใช้โฟทีแล้วใช้ปุ๋ยเป็นอย่างไรบ้างครับก็ลดมาเหลือ ไร่ละลูกเหลือไร่ละลูกเดียวเองไร่ละลูกคำนวณเองนะครับคุณมีพื้นที่กี่ไร่ก็แล้วแต่ค่าใช้จ่ายในการใช้ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยที่คุณใช้อยู่เนี่ยประหยัดลงไป50%เปอร์เซ็นต์นอกจากประหยัดปุ๋ยทางดิน50%เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยผลผลิตยังเพิ่มขึ้นนะครับมากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าในอดีตได้เท่าไหร่นะสิบตันสิบตันปัจจุบันได้ยี่สิบสี่ตันค่ะ ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับท่านผู้ชมครับวันนี้น้องเล็กมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับคืออยากให้เพื่อนเพื่อนเปิดใจค่ะคือใช้โฟทีแล้วดินก็ปรับสภาพขึ้นดีขึ้นกว่าเก่าจากที่ดินแข็งกระด้างไม่มีแม้แต่ไส้เดือนแต่ตอนนี้คือดินเราเปลี่ยนเป็นมีไส้เดือนมาชมที่ไร่แล้วแล้วก็ปลอดภัยกับคนคนใช้ด้วยฝุ่นละอองเข้ามากับโดนตัวเราเนี่ยมันจะไม่ระคายเคืองจะไม่มีผลกระทบอะไรเลย น้องเล็กนะครับคุณน้ำหยดเพชรบูรณ์นะครับวันนี้ทางทีมงานโฟเราต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับคราวหน้าเราจะไปที่ไหนติดตามกันต่อมานะครับสวัสดีครับ